ผู้หญิงขึ้นเขาแล้วถูกงูพิษทำร้าย เธอสะบัดมือออกโดยไม่รู้ตัวหลายครั้ง งูพิษสลบไปทันที เธอจับงูพิษมัดแล้วใส่ตะกร้าหลังทันที ระหว่างทางเจองูพิษ เธอจัดการได้หมดและเอาไปด้วย เธอพิงต้นไม้พักผ่อน ไม่คิดว่าจะถอนต้นไม้ทั้งรากขึ้นมาได้ ถึงได้รู้ว่าตัวเองมีพลังมหาศาล เธอยกมือขึ้นก็ฟันต้นไม้ขาดได้ ดีกว่าใช้ขวานอีก แล้วมัดท่อนไม้เตรียมนำกลับบ้าน ระหว่างทางเห็นปลาว่ายในแม่น้ำ เธอใช้กิ่งไม้คว้ามาได้หลายตัวง่ายๆ เตรียมนำกลับไปเพิ่มอาหารมื้อเย็น พอกลับถึงบ้าน ผู้ชายเห็นว่าบ้านกองฟืนไว้เต็มไปหมด บนโต๊ะยังมีอาหารดีๆเต็มโต๊ะอีกด้วย เขาตกใจจนพูดไม่ออก ต้องรู้ว่าเมื่อก่อนผู้หญิงคนนี้กินเก่งและขี้เกียจ แถมยังชอบทำร้ายเขาบ่อยครั้ง แค่อารมณ์ไม่ดีนิดหน่อยก็เตะเขาลอยไปหลายเมตร เมื่อคืนผู้หญิงต้องการเข้าหอ ยังกลืนยาบำรุงกำลังเข้าไป ทำให้เขาเหนื่อยไปสองรอบ เสร็จแล้วยังถีบเขาตกเตียง ผู้ชายระแวงเต็มหน้า คิดว่าเธอจะมาทรมานเขาอีก แต่ไม่รู้เลยว่า ในร่างผู้หญิงคนนี้ มีวิญญาณอีกดวงสิงอยู่แล้ว